แย่แล้วครับไปหมอกไม่สบายอ้วกทั้งวันเลยเดี๋ยวผมไปตามปื้มก่อนเดี๋ยวพาไปหมอกไปหาหมอหน้าซีดหมดแล้วตอนนี้
ไปหมอเหนื่อยใช่ไหม อ้วกจนเหนื่อยใช่ไหม เลือดเหรอคะออกมาจากอ้วกเหรอ วันนี้ไปหาคุณหมอนะ
ไม่อยากไปโรงพยาบาล
แล้วหนูอยากไปไหนอ่ะ
อยากได้ไปโรงพยาบาลไปดูเบบี
อะไร ออกไปดูเบเบ ลูกป่วยอีกแล้ว เพิ่งเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอหายเอง ไปหมอกติดทุกโรคเลยอ่ะป๊าป๊าหมออ้วกตลอดเลยต้องพาไปโรงพยาบาลแล้ว
อ้วกตลอดเลยเหรอ
หนูไม่อยากไปโรงพยาบาล
ไหวไหมลูกไม่สบายนะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปแล้วเดี๋ยวหมามาพาไปโรงพยาบาลก่อนเนี่ยหมามาไม่สบายใจเดี๋ยวมานอนไม่หลับคุณหมอถามอะไรไปหมอก็ตอบว่าเจ็บตรงไหนแล้วก็เอายากลับมาทานที่บ้านกันเดี๋ยวหมามาพาซื้อขนม
อยากกินขนมอ่ะ
ไปซื้อขนมก่อนแล้วไปโรงพยาบาลโอเคไหมคะ เก่งมากเลยไป เร็ว มาม่าแต่งตัวสวยไหม
แต่งตัวโป๊
ตรงไหนปอ
มันร้อนอยู่ข้างใน
คนลูกๆผมป่วยบ่อยมากเลยอ่ะใครมีลูกวัยเนี้ยโรคที่ฮิตช่วงนี้คือโรคอะไรตอนนี้ไวรัสสายพันธุ์เอเพิ่งหายไปตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
มันกำลังไปกันแค่ผมไปหาคุณหมอกันนะครับบ๊ายบาย